ทำไมคนขายลอตเตอรี่ถึงไม่ขาย แปดสิบ บาท คลิปนี้แบตตี้มีคำตอบ
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะทุกคนนะ อ๋อด้วย
สวัสดีจ้า คลิปนี้แบตตี้ก็จะพาทุกคนมาขายลอตเตอรี่ครั้งแรกเนาะว่าเราจะต้องทำอะไรบ้าง หรือว่าจะต้องเริ่มต้นอะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยเราจะต้องไปหาเอ่อเจ้าหวยหรือว่าเจ้าคนที่แบบเขาขายลอตเตอรี่ในในราคาสูงกันเนาะ
อุ้ยเฮงนำโชค นี่ทำคอนเทนต์ไปด้วยน่ะ
รอแล้ว
เอาโชว์เงินโชว์เงิน
อะไรนะ
จะโชว์เงินได้ไหมเนี่ย
ซึ่งช่วงนี้แบตตี้ก็ว่างงานเพราะว่าบริษัทปิดชั่วคราว
ที่ถามว่าเออ ร้านอะไรเหรอร้านจีนจีนนั่นเหรอ
เลยต้องหาอะไรทำเพื่อมีรายได้เสริมในแต่ละเดือน ยังดีที่เรามีแบบ พี่ที่เขาเคยขายลอตเตอรี่ แต่ว่างวดนี้เขาไม่ได้ขาย เขาเลยแนะนำให้เราไปขายกัน เพราะว่า เรานั้นก็อยู่เฉยๆมันก็น่าเบื่อ ราคาหวยก็เปรียบเสมือนเกี่ยวกับการเล่นหุ้น เพราะว่ามันมีขึ้นมีลงเหมือนกับเอ่อราคาทองเลยแหละ ซึ่งงวดนี้เราก็มาซื้อสี่เล่ม หนึ่งเล่มก็จะมีหนึ่งร้อยใบ งวดนี้เราซื้อไปสี่เล่มก็เท่ากับสี่ร้อยใบ ซึ่งเราจะต้องขายให้หมด เพราะว่าถ้าขายไม่หมด เราก็ไม่ได้กำไร เราต้องขายให้หมดนี้ถึงจะได้กำไร
รูปไหม
เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปซึ่งขั้นต่อไปนี่ก็คือการติดหวย
ยัง เออ เออ
ในแผงลอตเตอรี่ว่าเขาติดกันยังไง หรือว่าการเรียงหวยนั้นต้องเรียงอะไรบ้าง
ลอตเตอรี่นะคะลอตเตอรี่นะคะงวดนี้รวย
ภาษาเขาตอนคำทำด้วยไงประเด็น
ขอบคุณ
โอ้ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
กี่วัน
ทดลองของแล้ว
เออลองฟังแล้วหนึ่ง
เลยจ้า
เพราะว่ามันมี เออนั่นแหละ น้ำก็ค่อยๆนี่ไปคุณนะ
แบบเยอะเหมือนเมื่อก่อนอะเนาะ
พี่ขายเยอะอยู่พี่นะ
เพราะว่ามันแพง
เป็นคนละแม็กดิ
แบบอันเดียวกัน รางวัลค่ะรางวัล แต่ว่ามีแต่ว่ามีแต่คนอยากซื้อนำแม่ค้าใหม่เด้อ
เวลาขายเออ
ทำค่ะ
อืม
ขั้นตอนการทำ
เดี๋ยวจะไปรีวิว
วิวลดได้ยอดวิวแล้วเนี่ยรู้ว่าเขาลงว่า
เธอก็สุดยอดแล้วเออ
โชคดีแล้วนะ ตอนสุดท้ายแล้ว
ถ้าขายซ้ำนี่เนี่ยเอาคนละสองเหลี่ยมเธอได้ตั้งละห้าพันกว่าบาท
ใช่
เธอเสียเพชรจังไดอีก
อืม มันถูกเนาะ
เออมันถูกไอ้ว่าขนาดช่วงเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดพี่ยังขายเลยนะเอ้ย
กว่าจะได้
พี่ได้ใบละแปดบาทเก้าบาทพี่ก็ขายเพราะว่าหนึ่งกลัวว่าลูกค้าประจำของตัวเองจะจะ
นี่ก็คือผลงานที่เราติดเรียบร้อยแล้ว หรือว่าการเรียงเลข ซึ่งการเรียงเลขนี้เราต้องเรียงเลขแบบให้เรานั้นแบบ ตัวเดียวกัน เพราะว่าเวลาเราหาให้ลูกค้าเราจะได้หาง่ายๆ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นวันแรกที่เราจะออกไปขาย ซึ่งเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างนั่นก็คือ เสื้อแขนยาวกางเกงขายาว
เออเลิศ
หมวก ถุงมือ และก็ความพร้อม และก็จิตใจของเราต้องมีความเข้มแข็ง วันแรกเราก็มาขายที่ตลาดเก่าของจังหวัดบุรีรัมย์
นี่ก็คือหน้าร้านของเรานะคะ
นี่ก็คือผู้ร่วมชะตาชีวิตกับเรานะคะ คนไหนที่ดูคลิปนี้หากวันไหนต้องการเลขอะไรก็สามารถทักทายกันมาได้นะ
คาร์ดิโอเหรอ
ใช่ อัดคลิปดิ
เย้
นะ คือมันไม่ได้ขายง่ายนะท่านผู้ชม <chuckles> หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าวันนี้มันเพิ่งแบบว่าเอ่อวันที่แปดหรือเปล่ามันเลยอาจจะยังขายไม่ออกเรารอวันดูแบบวันสุดท้ายดูว่ามันจะเป็นยังไง อย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันด้วยนะคะ
วันต่อมาเราก็มาขายตรงที่หน้าเซเว่นบขสจังหวัดบุรีรัมย์กันนะคะ ซึ่งนอกจากเราจะขายทางแบบเดินขายนั่งขายแล้ว เรายังมีการขายออนไลน์ เช่น Facebook ไลน์ หรือว่า Instagram ก็สามารถทักทายเรามาได้นะคะ อากาศนี่คือร้อนมาก วันต่อมาเราก็มาขายที่ตลาดหนองแปบ ซึ่งเป็นตลาดใหญ่ของจังหวัดบุรีรัมย์ วันนี้แบตตี้ก็มาขายคนเดียวเพราะว่าพี่อีกคนหนึ่งเขาไปขายที่หน้าเซเว่นมานิดนะคะ แบบมานั่งขายตรงนี้ประมาณเกือบสามชั่วโมง ขายได้แค่ใบเดียว โอ้ my god
วันนี้เราก็มาเดินขายกันนะ ซึ่งเป็นแบบ มันไม่มีคนเลยนะ จริง มีแต่คนเดินขายกันน่ะ มีแต่คนเดิน แต่ว่ามีคนแบบมาซื้อ ดูสิ เราจะให้ดู มันไม่มีคน แล้วจะขายให้ใครเอา โอ๊ย ลำบากจริงๆนะ ไม่ใช่ว่าลำบาก แต่คิดว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่แบบว่า ไม่เคยคิดจะทำนะ โอ้ แต่ก็ได้มาทำ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์อีกประสบการณ์หนึ่ง เดินไปปวดขี้ไปนะคะ ท้องก็ปวดแล้วเนี่ย โอ๊ย จะเดินสิบกิโลแล้วมั้ง ขายได้แค่ใบเดียว โอเค รอดูวันที่สิบหกแล้วกัน ว่ามันจะเป็นยังไง
ดูสิคุณผู้ชม คือแบบลอตเตอรี่เราก็เหลือเยอะนะเหลือประมาณเอ่อเจ็ดสิบกว่าใบ ซึ่งแบบพี่ก็ยังไม่ได้ทุนเลย แต่ว่าด้วยอากาศมันเป็นแบบนี้นะครับ ดูสิฝนตก ก็คือจบกันค่ะ รอพรุ่งนี้คุกกี้เสียงทายว่าเรานั้นจะขายหมดหรือว่าจะได้มาลุ้นเอง รอติดตามตอนต่อไปนะคะ สวัสดีทุกคน คลิปนี้ก็เป็นวันที่ สิบหก ของเดือนเอ่อสิงหาคมแล้วเนาะ และก็นี่ก็เป็นเอ่อผลสรุปหรือว่าเอ่อผลตอบแทนที่เราขายลอตเตอรี่ สองร้อย ใบ ในช่วงเอ่อสิบ วันก่อนหน้านี้ว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวแบบจะเปิดให้ดูนะสรุปคือแบบที่ขายเอ่อลอตเตอรี่หมดตอนประมาณเอ่อสิบเอ็ดโมงเกือบเที่ยง ซึ่งก็ก็ซึ่งก็ถือว่าประสบความสำเร็จในครั้งนี้ แต่งวดหน้าก็อาจจะต้องลุ้นกันใหม่ว่ามันจะขายดีเหมือนแบบนี้ไหม โอเค เดี๋ยวแบบจะไปสรุปอีกทีให้ฟังเนาะหลังจากเลขออกปรากฏว่าคนที่ซื้อออนไลน์กับแบตนั้นมีคนถูกอยู่สองคน วันนี้แบตตี้ก็เลยเอาลอตเตอรี่นั้นมาขึ้นบัญชี
แล้วก็ขายเหมือนกัน
หรือว่ามาขึ้นเงิน และก็โอนเงินให้กับลูกค้าที่เขาซื้อทางผ่านออนไลน์
ฐานนี้ต้องตัดออกไหม ใส่ยาวไปเลยเหรอ
เออเดี๋ยวหนูไปเคลียร์หนูตัดเอง
สามตัวใบหนึ่ง
เมื่อกี้สองตัวของใคร
สองตัวหนึ่งใบนี่สามตัว
ของ อันนี้สามตัว
หืม โอเค
โอเค แบตตี้ก็จะมาสรุปเกี่ยวกับการขายลอตเตอรี่ครั้งแรกของแบตเนาะว่าแบตตี้นั้นได้อะไรจากตรงนี้ สิ่งที่แบตได้นั่นก็คือ หนึ่ง ได้ประสบการณ์ ได้กล้าคิดกล้าทำในสิ่งที่แบบไม่เคยคิดจะทำ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเป็นอาชีพของการขายลอตเตอรี่ว่าเขาทำกันยังไง ขายกันยังไง สอง ได้รู้ขั้นตอนว่าการขายลอตเตอรี่นั้นมันไม่ได้ง่าย หรือว่ามันก็ไม่ได้ยาก ซึ่งมันจะมีปัจจัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสถานที่ในการขาย เรื่องตำรวจ หรือว่าเรื่องราคาของลอตเตอรี่ ซึ่งบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่ขาย แปดสิบ บาท แบตจะบอกเลยนะว่ากว่าที่แบตนะจะไปเอาลอตเตอรี่มาขายนั้น แบตก็ซื้อลอตเตอรี่เข้ามาอีกทีหนึ่ง ซึ่งในราคาที่แบตซื้อมานะมันก็เกือบราคา แปดสิบ บาทแล้ว ซึ่งถ้าจะให้แบตมาขาย แปดสิบ บาทนะคือแบบไม่ได้อะไรเลยนะทุกคน เออ แบตก็เพิ่งรู้ว่า อ๋อ มันเป็นเพราะเหตุนี้นี่เอง ทำไมถึงแบบมันมีปัญหาเกี่ยวกับลอตเตอรี่ แปดสิบ บาทที่ว่าขายเกินราคา สาม ทำให้เราแบบ เอ่อ อย่างน้อยๆที่แบบในช่วงนี้เนาะ มันเป็นช่วงโควิด ซึ่งมันเป็นช่วงที่แบบว่าทุกคนพากันตกงาน ซึ่งแบบจะบอกว่าอาชีพนี้ก็เป็นอาชีพ เอ่อ อาชีพหนึ่งที่น่าลองนะเออคนไหนที่แบบ คิดว่าคนขายลอตเตอรี่นะจนแบบจะบอกเลยนะว่าไม่จนนะคนขายที่คนขายลอตเตอรี่นะเขาได้จับเงินทุกวันเขาได้เอ่อได้เอ่อสะสมประสบการณ์แล้วว่าได้ลูกค้าเอ่อทำให้เราแบบมีความซื่อสัตย์ในตัวเองด้วยแล้วก็ซื่อสัตย์ต่อลูกค้าด้วยโอเคคลิปนี้ก็แบทก็ขอฝากไว้แค่นี้หากคนไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แบททำคลิปต่อๆไปแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย